แต่ออนซอนบ่ โอ้ย แต่ออนซอนบ่ โอ้ย เองก็อัน เอาไว้เสยแล้วพี่น้องยายเยา อันนี้ก็ต้นผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ นี่ค่ะ ผักหวาน ผักหวานสามเหง้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อู้ย พี่น้องเอ้ย ผลงานยายเยาค่ะ อยากพ่นฮอร์โมนก็เสียดายเด้เนาะ ฮอร์โมนมันแพง เออ ฮะ เมติไร้เมล็ดว่าซั่น ย่องลงเบิ่งอันต้นทุเรียนก่อนพี่น้อง ฝนดีดี ผลงานยายเยาค่ะ อยากพ่นฮอร์โมนก็เสียดายเด้เนาะ ฮอร์โมนมันแพง เออ ฮะ เมติไร้เมล็ดว่าซั่น ย่องลงเบิ่งอันต้นทุเรียนก่อนพี่น้อง ฝนดีดี แต่ออนซอนบ่ โอ้ย โอ้นะคะ อะโวคาโดปลูกเมล็ดธรรมชาติค่ะ เพิ่นขึ้นให้เองค่ะ ขึ้นหนึ่งจังซี่เนาะ ก็โอเคอยู่ค่ะ พ่นฮอร์โมนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ดีดี ตกทุกมื้อทุกมื้อ เดือกตกแฮงพร้อม พุ้นน่ะ น้ำจนท่วมจนขัง โอ้ย พี่น้องเบิ่งติล่ะ บักนัดล้วนๆ เด้อค่ะ 47 เหง้าเด้อค่ะนี่ เนี่ย โซนนี้ โซนเล็กๆ เนี่ย 47 ยอดเด้อค่ะ บักนัด แมงไม้เริ่มมาแล้ว น่าเบื่อ แลงสิได้พ่นนี่นี่ เองก็อัน เอาไว้เสยแล้วพี่น้องยายเยา อันนี้ก็ต้นผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ นี่ค่ะ ผักหวาน ผักจังซี่เนาะ ก็โอเคอยู่ค่ะ เนี่ย อัน สงสัยจะได้เจรจาแล้วล่ะ ใบยูคาค่ะพี่น้อง นัดล้วนๆ เด้อค่ะนี่ แต่ว่าสวยไปด้วยหญ้าค่ะ หญ้าสวยกว่า แต่บักนัดก็งามอยู่จ้า แต่ว่ามันยังเหลียวบ่เห็น <laughs> สวัสดีจ้า อันนี้ก็บักนาวเฮติจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ตรงนี้แหละ บัดใหญ่ขึ้นนี่คือสิบ่มีหม่องสินะ กระดอกกระเดี้ยแพง นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ยอดพุ่งขึ้นมาละ ดีจังเลย โอ้ ยอดนี่คือเสพ่นก็ไม่เกี่ยวกับไอ้แมลงหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็น อังฮะ มเหติไร้เมล็ดว่าซั่น ย่องลงเบิ่งอันต้นทุเรียนก่อนพี่น้อง ฝนดีดี หวานสามเหง้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อู้ย พี่น้องเอ้ย ผลงานยายเยาค่ะ อยากพ่นฮอร์โมนก็เสียดายเด้เนาะ ฮอร์โมนมันแพง 10 กว่ามื้อแล้วบ่ได้พ่นฮอร์โมนเนี่ย โอ้ บ่ชอบเลยพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดกับเพิ่นจั่งซี้เนาะ ก็โอเคอยู่ค่ะ เพื่อนคุณก็หลอก อุ้ย แล่นตามๆ อยู่ เอ้ย เขียบคือสิบ่เหลือล่ะเนาะ หญ้าล้วนๆ เด้อค่ะนี่ แต่ว่าสวยไปด้วยหญ้าค่ะ หญ้าสวยกว่า แต่บักนัดก็งามอยู่จ้า แต่ว่ามันยังเหลียวบ่เห็น <laughs> สวัสดีจ้า อันนี้ก็บักนาวเฮติจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ตรงนี้แหละ บัดใหญ่ขึ้นนี่คือสิบ่มีหม่องสินะ โอ้ย อ่อนซ้อนนำยายเยาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย สุดยอด สวยสวยสวย น้ำดี น้ำดี ฝนดี อันนี้อะโวคาโดพ่นฮอร์โมนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ดีดี ตกทุกมื้อทุกมื้อ เดือกตกแฮงพร้อม พุ้นน่ะ น้ำจนท่วมจนขัง โอ้ นัดล้วนๆ เด้อค่ะนี่ แต่ว่าสวยไปด้วยหญ้าค่ะ หญ้าสวยกว่า แต่บักนัดก็งามอยู่จ้า แต่ว่ามันยังเหลียวบ่เห็น <laughs> เองก็อัน เอาไว้เสยแล้วพี่น้องยายเยา อันนี้ก็ต้นผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ นี่ค่ะ ผักหวาน ผักฮะ มเหติไร้เมล็ดว่าซั่น ย่องลงเบิ่งอันต้นทุเรียนก่อนพี่น้อง ฝนดีดี โอ้นะคะ อะโวคาโดปลูกเมล็ดธรรมชาติค่ะ เพิ่นขึ้นให้เองค่ะ ขึ้นให้เองก็อัน เอาไว้เสยแล้วพี่น้องยายเยา อันนี้ก็ต้นผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ นี่ค่ะ ผักหวาน ผักจั่งซี้เนาะ ก็โอเคอยู่ค่ะ อุ้ย ฝนแฮงคักพี่น้อง เมื่อคืนเบิ่งจนน้ำหลักจนน้ำขังพุ้นน่ะ เอ้ย เอ้ย พี่น้อง โตวันโตคืนเนาะ จั่งซี้เนาะ ก็โอเคอยู่ค่ะ แมงไหม้เริ่มมาแล้ว น่าเบื่อ แลงสิได้พ่นเด้นี่ ผลงานยายเยาค่ะ อยากพ่นฮอร์โมนก็เสียดายเด้เนาะ ฮอร์โมนมันแพง โอ้ โอ้ สวัสดีจ้า อันนี้ก็บักนาวเฮติจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ตรงนี้แหละ บัดใหญ่ขึ้นนี่คือสิบ่มีหม่องสินะ 10 กว่ามื้อแล้วบ่ได้พ่นฮอร์โมนเนี่ย โอ้ บ่ชอบเลยพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดกับเพิ่น โอ้ จั่งซี้เนาะ ก็โอเคอยู่ค่ะ เอ้ย พี่น้องเบิ่งติล่ะ บักนัดล้วนๆ เด้อค่ะ 47 เหง้าเด้อค่ะนี่ เนี่ย โซนนี้ โซนเล็กๆ เนี่ย 47 ยอดเด้อค่ะ บักนัดกระดอกกระเดี้ยแพง นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ยอดพุ่งขึ้นมาละ ดีจังเลย โอ้ ยอดนี่คือ เอ้ย พี่น้องเบิ่งติล่ะ บักนัดล้วนๆ เด้อค่ะ 47 เหง้าเด้อค่ะนี่ เนี่ย โซนนี้ โซนเล็กๆ เนี่ย 47 ยอดเด้อค่ะ บักนัดเองก็อัน เอาไว้เสยแล้วพี่น้องเอ้ย เอา อันนี้ก็ต้นผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ นี่ค่ะ ผักหวาน ผัก พ่นก็ไม่เกี่ยวกับไอ้แมลงหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็น เอ้ย พี่น้องเบิ่งติล่ะ บักนัดล้วนๆ เด้อค่ะ 47 เหง้าเด้อค่ะนี่ เนี่ย โซนนี้ โซนเล็กๆ เนี่ย 47 ยอดเด้อค่ะ บักนัด 10 กว่ามื้อแล้วบ่ได้พ่นฮอร์โมนเนี่ย โอ้ บ่ชอบเลยพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดกับเพิ่น แมงไม้เริ่มมาแล้ว น่าเบื่อ แลงสิได้พ่นเด้นี่ ไม่ใช่ฮอร์โมน ไม่ใช่ฮอร์โมน อันนี้มันเป็นฮอร์โมนบำรุงใบ เองก็อัน เอาไว้เสยแล้วพี่น้องเอ้ย เอา อันนี้ก็ต้นผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ ผักหวานค่ะ นี่ค่ะ ผักหวาน ผัก โอ้ย อ่อนซ้อนนำยายาวเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย สุดยอด สวยสวยสวย น้ำดี น้ำดี ฝนดี อันนี้อะโวคาโดเนี่ย อัน สงสัยจะได้เจรจาแล้วล่ะ ใบยูคาค่ะพี่น้อง โอ้ 10 กว่ามื้อแล้วบ่ได้พ่นฮอร์โมนเนี่ย โอ้ บ่ชอบเลยพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดกับเพิ่น หวานสามเหง้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อู้ย พี่น้องเอ้ย แมงไหม้เริ่มมาแล้ว น่าเบื่อ แลงสิได้พ่นเด้นี่ พ่นก็ไม่เกี่ยวกับไอ้แมลงหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นจังซี่เนาะ ก็โอเคอยู่ค่ะ อัดล้วนๆ เด้อค่ะนี่ แต่ว่าสวยไปด้วยหญ้าค่ะ หญ้าสวยกว่า แต่บักนัดก็งามอยู่จ้า แต่ว่ามันยังเหลียวบ่เห็น <laughs> แมงไหม้เริ่มมาแล้ว น่าเบื่อ แลงสิได้พ่นเด้นี่ 10 กว่ามื้อแล้วบ่ได้พ่นฮอร์โมนเนี่ย โอ้ บ่ชอบเลยพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดกับเพิ่น สวัสดีจ้า